สวัสดีครับแฟนๆอาร์เซนอลทุกคนแล้วก็ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวคราวนะครับความเคลื่อนไหวของทีมกันนะครับว่ามีอย่างไรเกิดขึ้นหรือกระแส อย่างอื่น หรือแม้กระทั่งการสัมภาษณ์สัมภาษณ์นะก็จะมีอะไรเกี่ยวกับทีมของเราบ้างนะครับ ก็โอเคครับมาเริ่มมาที่ข่าวแรกกันเลยนะครับสำหรับตัวของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ ตัวกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เองเนี่ยก็ได้รางวัลนะครับคว้านักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสรนะครับ หลังจากที่ได้คะแนนโหวต ห้าสิบสี่ คะแนนนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหนือกว่าทั้งซูบิเมนดี้ กาเบรียล มากัลเญส แล้วก็เลอันโดร ทรอสซาร์นะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวมาร์ติเนลลี่เองเนี่ยเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากนะครับในการ ลงมาเป็นตัวทีเด็ดไพ่เด็ดของอาร์เตต้านะครับที่ลงมาช่วยอาร์เซนอลเนี่ย พลิกเกมนะครับ อย่างเช่นในเกมของบิลบาวเงี้ยที่อาร์เซนอลนั้น นะยังเสมออยู่เนี่ยแล้วเป็นตัวของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะที่ลงมาแล้ว ไม่ถึง สามสิบห้า วินะ สามสิบห้า วิก็ลงมาทำประตูได้เลยนะช่วยปลดล็อกเนี่ยให้ทีมอาร์เซนอลเนี่ย สามารถคว้าชัยชนะเหนือ แอสติกบิลบาวไปได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็มาเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งเกมนะที่ มาร์ติเนลลี่เนี่ยทำได้นะก็คือเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยตามตีเสมอแมนซิตี้ในบ้านของเราเองนะครับในช่วงท้ายเกมเราทำให้อาร์เซนอลนั้นเซฟหนึ่งคะแนนไว้ได้แล้วแล้วก็ แล้วก็ทำให้อาร์เซนอลนั้นต้องบอกว่ายังอยู่ในเส้นทางเป็นหนึ่งแต้มที่ค่อนข้างที่จะล้ำค่านะครับเพราะว่าหนึ่งแต้มในวันนั้นที่มาร์ติเนลลี่เซฟให้เราไว้ได้เนี่ยมันคือหนึ่งแต้มที่เรานำลิเวอร์พูล หนึ่งคะแนนในวันนี้นะครับก่อนที่จะเบรกทีมชาติลงไปนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่าได้มีการเปิดเผยนะครับว่า ตัวของ มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยอาจจะต้อง พักมากมากกว่าที่คิดนะฮะซึ่งอดีตแพทย์ทีมชาตินอร์เวย์นะครับลาร์สเอนเกรบนะเลเซน เตือนว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยอาจจะต้องพักยาวถึงสองเดือน จากอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่า โอเดการ์ดนะครับได้รับบาดเจ็บในเกมที่พบกับเวสต์แฮมทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนี่ยตั้งแต่ครึ่งแรก ผมไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่า เอ็ม อาร์ ไอ แสดงผลอะไรบ้างแต่จากวิดีโอที่เห็นตอนบาดเจ็บเนี่ย มันอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บของเอ็นข้อเท้าด้านข้าง ถ้าเป็นอาการแบบนั้นโอเดการ์ดเนี่ยอาจจะต้องพักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ ทั้งนี้นะฮะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการ แต่อาจจะเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงกว่ากว่านั้นก็ได้นะเช่นเอ็นไขว้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยช่วงเวลาพักรักษาตัวอาจจะยาวกว่านี้อีกเนี่ยนี่ก็คือการเปิดเผยของแพทย์จากทีมชาตินะที่รักษาตัวมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีนักนะแล้วก็เราก็คาดหวังว่า อาการบาดเจ็บของกัปตันทีมของเราเนี่ยโอเดการ์ดเนี่ย จะไม่หนักมากนะฮะแล้วก็กลับมาช่วยทีมได้โดยเร็วนะครับเพราะว่าณตอนนี้ต้องบอกว่า อาร์เซนอลเองเนี่ยก็จะเหลือตัวของเอเซ่นะที่ต้องมาเล่นเป็นตำแหน่งเบอร์สิบนะคนเดียวและอาจจะต้องกำศึกหนัก มากนะในช่วงหลังจากเบรกทีมชาติเนี่ยกลับมาเนี่ยอาร์เซนอลจะต้องมีเกมทั้งแชมป์เกมลีกนะเกมแชมเปี้ยนลีกเกมคาราบาวคัพเนี่ยที่จะต้องกำศึกหนัก ถ้าถึงสองเดือนจริงๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวดีของอาร์เซนอลนะถึงแม้ว่าเราจะมี squad depth ที่ดีขึ้นขึ้นมานะแต่การที่การการที่เรา มีเกมที่ดีมาได้เนี่ยเพราะว่า เรามีผู้เล่นบาดเจ็บไม่นาน นะครับแล้วพร้อมที่จะลงมาเปลี่ยนเกมกันได้นะแต่ถ้าต้องเจ็บยาวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เอเซ่เองเนี่ยก็จะต้องกำศึกหนักแทนนะฮะแล้วก็โอกาสที่จะลงมามีใครมาเปลี่ยนแทนเนี่ยก็มีแค่วาเนลลี่นะที่จะลงมาเปลี่ยนได้ที่จะลงมาทดแทนได้นะฉะนั้นเราก็ ภาวนานะครับให้กัปตันของเราเนี่ยเจ็บไม่นานนะโอเคอย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะก็จะดีมากนะถ้าเกินมากกว่านั้นผมว่า เราอาจจะเจอเกมหลายๆเกมที่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะเพราะว่าเกม พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็กำลังจะเข้มข้นนะในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นตัวของ เอเย่นนะ ของโยเคเลสนะครับได้เปิดเผยว่าลิสบอนเองเนี่ยอยากขายโยเคเลสเนี่ยให้กับ ปีศาจแดงมากกว่าปืนนะฮะ ผู้ช่วยของเอเย่นเนี่ยวิกตอร์โยเคเลสเนี่ยอย่างโจนาธานชาวเครียสนะเปิดเผยว่าสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยต้องการขายวิกตอร์โยเคเลสนะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยื่นค่าตัวสูงกว่าอาร์เซนอล มีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียนะที่เป็นตัวเลขที่แบบบ้าคลั่งมากนะ เรามีหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเราอยู่เรามีส่วนแบ่งจากค่าตัวด้วยหรือเปล่าแน่นอนมันเป็นจำนวนเงินมาก บางทีวันหนึ่งเนี่ยวิกตอร์เนี่ยอาจจะ ออกมาตอบเรื่องนี้เองก็ได้แต่ผมไม่คิดเลยว่านะเราจะเคยกดดันให้เขารับข้อเสนอ ข้อเสนอใดข้อเสนอหนึ่งนะสุดท้ายแล้ว เงินมันมาแล้วก็ไปแต่การย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยมันช่วยเราได้มากในแง่ของการตลาดเนี่ย ซึ่งสปอร์ติ้งเองเนี่ยก็ทำข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลับหลังเรา นั่นแหละคือปัญหา ยูไนเต็ดเสนอค่าตัวที่สูงกว่านะฮะนี่ก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่เราทุกคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าก่อนที่โยเคเลสจะย้ายมาเนี่ย ก็มีดราม่ามากมายครับ เกิดการย้ายทีมที่แบบโอ้โหล่าช้ามากในเรื่องของการที่จะมีการ hijack นะที่จะปาดหน้า อาร์เซนอลเองเนี่ยก็มีข่าวหลุดออกมาณช่วงนั้นครับแต่ก็ต้องบอกว่า เป็นตัวของเอเย่นนะของโยเคเลสแล้วก็เป็นตัวของโยเคเลสเองเนี่ย ที่หนักแน่นนะที่จะมาย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเราเนี่ย นะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดไม่หนักแน่นมากพอเนี่ยโอเคบางทีเราอาจจะไม่ได้ตัวของโยเคเลสมาณตอนนั้นก็เป็นได้นะแต่ต้องบอกว่าเราต้องชื่นชมนะว่าทั้งตัวของเอเย่นตัวของนักเตะเองเนี่ย เขาโฟกัสแค่เรานะแล้วทำให้ และให้ความสำคัญกับเรามากๆนะฉะนั้น มันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยได้ตัวผู้เล่นมาแล้วแล้วก็ มาเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของเราณ ปัจจุบันนี้นะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวของตำนานของลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับซึ่งเจอร์ราร์ดเองเนี่ยก็ยกให้ไลท์นะฮะคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในลีกณตอนนี้นะครับ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมคิดว่าเดแคลน ไรซ์เนี่ยเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดผมชอบเขาหลายอย่างเลยนะทั้งทัศนคติ ความมุ่งมั่น และวิธีที่เขายกระดับตัวเองเนี่ยกับอาร์เซนอล เขาเพิ่มมิติใหม่ให้กับเกมของตัวเอง ซึ่งส่งผลดีให้กับอาร์เซนอล ผมคิดว่าหากผมทันเล่นกับเขาอาจจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งและท้าทายมากๆสำหรับผมนะนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของสตีเวนเจอร์ราร์ดนะที่ พูดถึงเดแคลน ไรซ์นะครับก็แน่นอนครับว่าไรซ์เองเนี่ยพอย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพัฒนาฝีเท้าไปได้ค่อนข้าง ดีนะฮะแล้วก็จากตอนแรกเนี่ยเรามองซื้อเดแคลน ไรซ์มาช่วงแรกเนี่ย เรามองเขาเป็นนักเตะเบอร์หกเป็นหลักนะฮะแต่พอตั้งแต่ว่าเล่นไปกับเราไปเรื่อยๆเนี่ยเขาค่อย เขาค่อยๆที่จะพัฒนาบทบาทของตัวเองนะฮะเริ่มจากเป็นเบอร์หกในช่วงแรก แล้วก็ไปเป็นเบอร์แปดเป็น box to box นะฮะและสุดท้ายแล้วไปไปมาๆเนี่ยไลท์เนี่ยเป็นทั้งคนเตะลูกนิ่งเตะมุมนะฮะหลายๆอย่างที่ไลท์เนี่ยพยายามพัฒนาฝีเท้าเนี่ยก็คือบอกว่ามันต้องบอกว่าเขาพัฒนาจากจุดที่เขามาเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเพิ่มมิติเกมให้กับอาร์เซนอลเนี่ย ได้เยอะมากแล้วก็สร้างสมดุลให้กับกองกลางของเราอะได้ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่าไลท์เองเนี่ย ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบครบเครื่องนะฮะครับผมนะในกองกลางเนี่ย ถ้าถ้าวันหนึ่งนะเขาพัฒนาไปเล่นไปเล่นจ่ายบอลได้อย่างเบอร์สิบเนี่ยจ่ายบอลทะลุช่องดีๆอะไรอย่างเงี้ย จ่ายบอลได้ดีๆเนี่ยถ้าเขาวันหนึ่งเขาทำได้นะผมว่าเขาจะเป็นกองกลางที่แบบ complete complete midfielder เลยนะ สำหรับผมนะ ตอนนี้เขาขาดแค่การจ่ายทะลุช่องแค่นั้นเองอะในเรื่องของการ ทำเกมรุกจบสกอร์พาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษเล่นเกมรับดักเกมผมว่าตอนนี้ไลท์ทำได้ดีหมดทุกอย่างแล้วนะ ถ้าเขาทำในตำแหน่งเบอร์สิบได้ดีด้วยเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าโอ้โหไลท์นี่ ก็ไม่รู้จะนิยามกองกลางอย่างไรว่าอะไรแล้วนะถ้าเกิดทำทำทำอย่างที่เหลือได้เนี่ยในตำแหน่งเบอร์สิบได้อย่างอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เพราะทุกวันนี้เนี่ยไลท์ก็คือแทบจะเป็นทุกอย่าง ในกองกลางให้กับทีมเราแล้วนะแล้วก็พัฒนาฝีเท้าให้เรานะทำให้เรารู้ว่า หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะที่เราจ่ายให้กับเวสต์แฮมไปเนี่ย มันถูกแค่ไหนนะที่ไลท์เนี่ยทำผลงานได้ขนาดนี้นะ แล้วก็มันจะมีดราม่าอยู่อันนึงนะที่ที่ผมเห็นว่าที่คารา คาราเกอร์นะที่ได้พูดถึงได้พูดถึงไลท์เนี่ยว่ามาเปรียบเทียบกับตัวของไกเซโดนะก็ ก็ตัวของ คาราคาราเกอร์เองเนี่ยก็ บอกว่าดีเคไลท์เองเนี่ยก็ มีเป็นเป็นกองกลางที่ดีกว่านะครับซึ่งสำหรับผมแล้วผมก็มองว่ามันก็ มันก็ดีกว่าไหมมันก็ก็ไม่รู้สิก็ต้องแล้วแต่ที่จะเทียบนะถ้าพูดถึงเกมรับอะไกเซโดดีกว่าแน่นอน นะฮะแต่ประเด็นคือไลท์นะปัจจุบันเนี่ย ไลท์เขาไม่ได้เล่นเกมรับ อย่างเดียวเหมือนที่ไกเซโดเล่นนะฮะฉะนั้นผมว่าถ้าจะเอามาเทียบกันแต่ตอนนี้มันคงจะยากไปหน่อยเพราะว่าไลท์เองเนี่ย ทุกวันนี้ ไปเล่นเกมรุกแล้วไปเล่นในบทบาทเกมรุกมากขึ้นด้วย เผลอๆบางเกมเล่นเกมรุกเยอะกว่าเกมรับอีกนะฮะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าการที่จะเอา กราฟนะครับหรือ stat ของสองสองคนนี้มาเทียบกันเนี่ย ก็ก็ก็อาจจะต้องเทียบทั้งเกมรุกและเกมรับผสมกันไปนะถ้าจะเทียบว่าใครจะดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกมรับใครดีกว่าผมก็ต้องมองว่าไกเซโดดีกว่าเพราะว่าไกเซโดเองเนี่ยเขา ปักหลักอยู่กองกลางที่เล่นเป็นตัวตัวรับตัวตัดเกมเป็นหลักนะไม่ได้ขึ้นไปมีบทบาทเกมรุกเยอะเหมือนที่ไรท์ทำอยู่หรือเป็นตัว เก็บบอลครองบอล ช่วยเพื่อนในแดนหน้าเนี่ยมากเท่ากว่าไลท์นะครับฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะมองถึงความ ออราวเนี่ยยังไงไลท์ก็ดูจะ ครอบคลุมกว่าในแดนกลางนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเกมรับโดยเฉพาะเจาะจงผมว่าไกเซโดก็คงจะทำได้ดีกว่านะฮะณณปัจจุบันณตอนนี้นะฮะ แล้วก็ ทั้งหมดนี้ครับก็คือข่าวคราวของอาร์เซนอลนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาตินะที่ผมก็พยายามรวบรวมมานะเพราะ สักเล็กน้อยนะว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข่าวเกี่ยวกับทีมชาตินะที่นักเตะได้ไปทำผลงานนู่นนี่นั่นใครคนนู้นคนนี้มีบทสัมภาษณ์ระหว่างอย่างเช่นซาลิบาโกนาเต้อะไรเงี้ยแซวกันไปแซวกันมานะแล้วก็หรือจะเป็นข่าวอื่นๆนะก็พอมันเกี่ยวกับทีมชาติผมก็จะไม่ค่อยเจาะจงเอามาเอามาพูดให้ฟังกันเท่าไหร่นะก็จะเน้นอะไรที่มันเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลเป็นหลักนะฮะแล้วก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตข่าวกันประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้า มีข่าวอัปเดตในเรื่องอื่นๆต่อแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ